สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูสวนไผ่กิมซุง ไม่ได้มานานแล้ว ถ้าพาลูกมาก็ทางมันเละ ใหญ่มากเลย อยากตอนกิ่ง อยากทำอะไรเยอะแยะมากมายก็ไม่ได้ทำหรอก นี่หน่อกำลังออก หนึ่ง สอง สาม สี่ อู้ เยอะอะ เยอะมากเลยค่ะ หนอนเจาะแล้วนี่ ไม่รอดหรอก จะมีตัวด้วงไหมเนี่ย ยังเล็กๆ อยู่มั้ง ตายเรียบร้อยแล้ว ด้วงกิน แบบปีนี้โดนหนอนเยอะมาก โดนหนอนกินเยอะมาก ดูทุกคน ลมพายุมาหักลงมา ไม่รู้หักลงมาตั้งแต่วันไหน ใหญ่เท่าขา ดูค่ะ ลำแม่ลำแขนงขึ้นเยอะๆ อยากเอากิ่งไปตอนน่ะ หน่อใหญ่มาก มันเป็นที่ติดริมน้ำ เวลาน้ำมาก็สภาพนี้เลย ดูรากอากาศ อยากตอนกิ่งไปมากเลย ไม่มีเวลาทำ ว่าจะมาปลูกเพิ่มค่ะ แต่ว่าจะเอาบงหวานมาปลูกเพิ่ม แต่คิดว่าจะไม่รอด กลัวน้ำพัดไปอ่ะ นี่ค่ะ เริ่มมาปลูกที่ติดริมลำธารอย่างนี้เลย ริมนี้ก็จะปลูกไผ่ใส่ให้หมดเลยเนี่ย มันถล่มทลายไปหมดแล้ว ปลูกหรือไม่ปลูกดีเนาะ ขนมาสามต้น